สวัสดีครับเพื่อนๆ New Balance นะครับ วันนี้ เรา มาคุยกันดีกว่าว่า สัปดาห์นี้ช่วงนี้มีอะไรกันบ้างในเว็บไซต์ออนไลน์ของ ร้านต่างๆนะครับ เริ่มต้นจาก มี Supersport นะครับ มี Atmos มี SEEK มี JD Central ก็ถือว่าเป็นร้านค้านะครับที่มี New Balance ขายนะครับ แล้วก็ เอาสินค้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ เราเริ่มต้นจากเจ้าประจำนะครับที่ นำ New Balance มา ขายในเมืองไทยมานานแล้วนะครับ ก็คือ Supersport ข้อดีของ Supersport นะครับ ก็คือ เป็นร้านเป็นเว็บไซต์ที่มีลดราคาบ่อยมากๆนะครับ มากๆเลย ผมไปดู สินค้ามาใหม่แล้วกันนะครับ ในของ Supersport นะครับ ตอนนี้ มีรถของ แฟต วี ห้า แฟต วี ห้า นี่คือเป็นรองเท้าวิ่งระดับเริ่มต้นนะครับ ลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อย ละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ จาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นพื้นเป็น Dynasoft นะครับ เป็นพื้น Dynasoft ก็ เบาๆ เด้งๆนะครับ เหมือน FuelCell นะครับ แต่อันนี้เหมือนจะเบากว่านะครับ มีอะไรอีก มี เอ่อสองสามเจ็ด โอ้ นี้ลดราคาจาก หนึ่งพันแปดร้อย เหลือ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท ลดไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่สินค้าเข้าใหม่นะเนี่ย นะครับ มีอะไรอีก มีแฟตนะครับ มี หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ นะครับ เฉพาะออนไลน์ด้วยนะ เดี๋ยวดูเข้าไปดูนิดหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์หก อาร์ แอล ตัวเดียวกับที่ผมได้มานะครับ ตอนนี้เหลือไซส์อะไรบ้าง โอ้ เหลือเยอะด้วย นะครับ ไซส์ ยู เอส นะ สิบเอ็ดจุดห้า ไซส์ เจ็ด เก้าจุดห้า เก้า สิบสอง สิบเอ็ด เจ็ดจุดห้า แปด สิบจุดห้า เหลือเยอะนะ ราคาป้ายนะครับ เอาไปเลยนะครับ ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ย เอ่อ คือคุณได้รองเท้าที่ งานดีอะนะครับ งานดีมากๆนะครับ งานดีมากๆนี่นะครับ ตัว อาร์ แอล ในรูปเนี่ยเหมือนจะเป็นออกสีครีมแล้วก็สีเทาอ่อนๆนะครับ ตัวจริงคือมันเทาเข้มนะ อันนี้น่าสนใจนะครับ ที่มีตอนนี้นะ เอ่อ มีอะไรอีก ห้าเจ็ดสี่ plus นะครับ รองเท้าสำหรับผู้หญิงพื้นสูง นะครับ ตัวมิโซ สูงปี๊ดเลยนะฮะ นี่นี่นะครับ โอเค มี ตัวไหนอีกน่าสนใจนะครับ ก็จะมี สี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์ ก็เป็นรองเท้าวิ่งระดับเริ่มต้น เป็นเดี๋ยวนี้ทำสีคู่สีสวยขึ้นเยอะแล้วครับ เอ้า มี สี่สองศูนย์ วี สอง นะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ทั่วไปนะครับ เน้นทนทนนะครับ สี่สองศูนย์ นี่ เอ่อ ไม่ได้เน้นวิ่งมากมายนะครับ แค่ใช้เดินใช้วิ่งจ็อกกิ้งเบาๆ สามกิโล ห้ากิโลพอนะครับ เป็นวัสดุเน้นทนนะ มีอะไรอีกครับ ห้าแปดศูนย์ อ้าว เข้า Supersport ด้วยเหรอ ผมไม่ทันได้เห็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เหลือเบอร์อะไรบ้าง โอ้ เหลือไซส์เยอะเหมือนกันนะ เอ่อ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ จะบอกว่ามันใส่สบายก็ ก็สบายนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันราคาเนี้ยมัน มันแพงไปอะ <laughs> นะครับ เอ่อ ถ้า สี่พันเก้าร้อย นี้ผมไป สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ดีกว่า นะครับ เอ่อ ตัวไหนอีกน่าสนใจเห็นไหมครับ Supersport ลดเยอะจริงๆนะครับ ทุกรุ่น แทบทุกรุ่นเลยเนี่ย เนี่ย มี อะไรอีก มีตัวไหนลด อันนี้เราจัดเรียงแบบลดราคาเนี่ย ผมเอา เอา เอาราคาต่ำที่สุดมาดูแล้วกันนะครับ เอาส่วนลด สูงสุดนะ มีอะไรอีก มีเสื้อผ้า มีรองเท้าเด็ก นะครับ มีเสื้อผ้า ส่วนลด โอ้ สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ของ New Balance ตัวไหนน่าสนใจบ้าง ซี ที สองศูนย์ อ๋อ อันนี้รองเท้าเด็กนะครับ เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีตัวไหนลดเยอะๆนะฮะ Fuel Cell Propel วี สาม นะครับ รองเท้าวิ่งพื้น Fuel Cell นะครับ ลดครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้ามีเบอร์ก็เอาเถอะ เอ่อ ตัว Fresh Foam Fresh Foam เนี่ย วี สิบเอ็ด ตอนนี้มันเป็น วี สิบสอง นะครับ แต่ถามว่า โอ้ย เหลือไซส์เยอะด้วย คือ ไซส์เยอะนี่คือ Fresh Foam ของผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยได้ ได้รับความนิยมนะครับ แต่ Fresh Foam ฝั่งผู้ชายนี่ ไม่ใช่ Fresh Foam สิ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ วี สิบเอ็ด เนี่ย ตอนนี้ วี สิบสอง ออก ดังนั้นราคามันเลยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาป้ายมัน ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ เลยนะ ตอนนี้เหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลดไป สามพัน อ่ะนะครับ ถ้ามีไซส์นะครับ ก็มาเอาไป ทีนี้ผมแนะนำ สำหรับผู้ชายนะครับ ถ้ามองหาตัวนี้อยู่ผมถือว่าคุ้มมาก ให้บวกไปประมาณ หนึ่ง ไซส์นิดๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเป็นคนที่ใส่ ยู เอส ไซส์ สิบ นะครับ ไซส์ผู้หญิงเนี่ยมันจะเป็นเล็กๆกว่า เรามาดูที่ ยี่สิบแปด เซนเห็นไหมครับ ไซส์ผู้หญิงเนี่ยจะเป็น สิบเอ็ด ยู เอส ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยที่นี่มันมี ใหญ่สุดคือ สิบ สิบ ยู เอส นะครับ สิบ ยู เอส ของผู้หญิงมันจะยาว ยี่สิบเจ็ด เซน เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูความยาวเท้าตัวเองผมแนะนำว่าสมมุติเรา เรา เอ่อ เท้า ที่จะใส่เบอร์ สิบ ของผู้หญิงที่เป็น New Balance เนี่ยให้ไปใส่ที่ เก้าจุดห้า หรือลดลงไปอีกนะครับ เป็น ยี่สิบหก อ่า ประมาณนี้ อ่ะ สรุปอีกทีก็คือถ้าคุณเป็นเท้า เบอร์ สิบ ยู เอส ผู้ชาย จะใส่รองเท้าผู้หญิงควรใส่เบอร์อะไร ควรใส่เบอร์ สิบเอ็ด หรือ สิบเอ็ด ครึ่งของผู้หญิง ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องบวกอีกประมาณไซส์กับไซส์ครึ่งเลย มันถึงจะพอดี นะครับ จริงๆเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งนะ เราไม่ต้องรอไซส์ของผู้ชายก็ได้นะครับ <laughs> มีอะไรอีกน่าสนใจที่ลดเยอะๆ ตัวเนี้ยครับ นี่ New Balance Fresh Foam Beacon วี สาม สอง อี นะครับ รองเท้าวิ่งลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี ห้าเจ็ดทับสี่ศูนย์ นะครับ ลดเยอะนะ ที่น่าสนใจเลยแล้วกันนะครับ ในเรื่องของรองเท้าเรื่องชุดผมคงข้ามๆไป ที่ลดเยอะๆ มีอะไรอีก มีตัวเนี้ยครับ นี่ อาราชิ นะครับ อาราชิ อาริชิ นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้ ที่ลดเยอะๆ มา เราไปดู เราไปดูเว็บไซต์ถัดไปเป็นของ Atmos อันนี้คือถือว่า มาแรงจริงๆนะครับ มีแต่ของ rare item มีแต่ของตัวเด็ดเข้ามาทั้งนั้นเลยนะครับ เราไปดูที่ New Balance อ้าว หายไปไหน อ๋อ เดี๋ยว New Balance หายไปไหน อ่ะ มาแล้ว New Balance ตอนนี้นะครับ ตัวที่เข้ามา โอ้โห นี่โซเอาไปแล้วนะครับ สามสองเจ็ด ก็มี หกหนึ่งศูนย์ ที เหมือนกันนะครับ เหมือนคล้ายๆที่ เจ ดี เลยนะครับ โซเอาเหมือนกัน หกหนึ่งศูนย์ ที อ่า ที่ Atmos นี่หมดนะครับ แต่สีดำตัวนี้รู้ รู้สึกว่าที่ เจ ดี ยังมีอยู่นะ โซเอา ห้าแปดศูนย์ โซเอาที่ Atmos นะครับ รู้สึกจะเป็นรหัสเดียวกันนะ สีเดียวกันกับที่ยังมีขายอยู่ที่ ของ Supersport นะครับ มี เก้าเก้าศูนย์ วี สอง โซเอา อ่ะ เหลือ เก้าเก้าศูนย์ เหลือ เดี๋ยวนะ ยังเหลือเหรอ เหลือไซส์อะไรเนี่ย ดูก่อน โอ้ไซส์แปด ยู เอส แปดจุดห้า ใครมี มาเอาไป อ่า มีอะไรอีก อาร์ ซี สามสิบ ตัวนี้ผมยังไม่มีโอกาสได้ลองนะครับ แต่ถ้าดูจากราคาแล้วเนี่ย ก็น่าจะใช้ได้เลยนะ ตัวหนังตัวอะไรเงี้ยนะครับ นี่ อาร์ ซี สามสิบ มีโอกาสค่อยว่ากัน <laughs> ตอนนี้รู้สึกต้องเบรกเบรกตัวเองหน่อยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ Atmos คราวนี้ไปที่ SEEK SEEK มีอะไรบ้าง SEEK มี ตอนนี้มีตัวไหนอยู่ครับ มี สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ เอช พี นะครับ ตัวนี้เป็นหนังนิ่มเนาะนะครับ นี่มีไม่มีตัวไหนลดราคาเป็นราคาเต็ม ถ้ามีไซส์ก็หยิบไป ตัวนี้เจ้ากระเป๋าจิงโจ้ของเราราคาที่บวกไปคือค่ากระเป๋าล้วนๆ เหลือไซส์อะไรบ้าง เหลือ เจ็ดจุดห้า แปด แปดจุดห้า นะครับ ถ้ามีไซส์ก็น่าเล่น ส่วนที่เหลือหมดเกลี้ยงนะครับ ก็จะเหลือแค่นี้สำหรับ SEEK ส่วนของ เจ ดี เจ ดี ผมได้พูดถึงในตัวของคลิปก่อนหน้านี้แหละนะครับ ก็เห็นคร่าวๆนี่เห็นไหมครับ ตัวเดียวกันกับ หกหนึ่งศูนย์ รู้สึกจะตัวนั้น หกหนึ่งศูนย์ ที ที่ Atmos มัน มันหมดไปนะ ตัวเดียวกันนะ ดูสิ ไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับ เอาจริงๆผมผมว่าไม่ได้ต่างกัน น่าจะตัวเดียวกันนะ ทำไมเรียก หกหนึ่งศูนย์ ที กับ หกหนึ่งศูนย์ เฉยๆ อ่ะ แต่ดำล้วนเหมือนกัน อ่ะ ของ เจ ดี ก็คงมีการพูดคุยไปแล้วนะครับ ที่สนใจก็คงเป็น หกหนึ่งศูนย์ กับ แปดเจ็ดแปด นี่แหละนะครับ แล้วก็มีตัว ห้าเจ็ดสี่ พัดนะครับ ห้าเจ็ดสี่ แล้วก็มีตัวนี้ครับ สามสองเจ็ด ถ้าลดราคานะครับ เอาไปเถอะ มันใส่ดีจริงๆนะครับ โอ้ มีสีใหม่ของ สามเจ็ดสองห้า มาด้วย สามพันสองร้อยเก้าสิบ ถ้าชอบสีนี้เอาไปเลยนะครับ โอ้ เหลือไซส์ไม่เยอะแล้ว สีนี้สวยมากนะครับ ใส่สบายจริงๆ คือมันนุ่มจริงๆครับ ผม ผมชอบมาก ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ สามสี่ เว็บไซต์หลักที่ผมเข้าไปใช้เพื่อดูว่ามีรองเท้า New Balance รุ่นไหนบ้างที่ลดราคาหรือว่ากำลังเข้ามาใหม่นะครับ ก็หลักๆก็มี Supersport นะครับ Supersport มี Atmos นะครับ มี SEEK มี JD Sport นะครับ หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ไปดูรองเท้า New Balance ที่ตัวเองชอบนะครับผมสวัสดีครับ